14x Balance Bike 3 และ 4 ขวบนะครับไปแล้วครับ น้อง 3 ขวบหายหมดเลยนะฮะพี่ 4 ขวบเข้าแทนหมดเลยฮะ รุนแรงมากครับ โป๊ะบางสุขมาแล้วผู้นำนำจริงๆนำตลอด แข่งนัดไหนก็นำอย่างนี้ตลอดเลยไม่แผ่วเลยนะน้องฟิวนะครับ ตามมาด้วย สายตาตามมาด้วยเพื่อนเพื่อน ฮึบฮึบฮึบ ชิงชนะเลิศนะครับเชียร์กันหน่อย ตามไปด้วยน้องมาตินนะฮะผู้นำเป็นน้องฟิลห่างกันยาวๆเลยครับ ห่างกันเป็นหลายวินาทีอยู่นะ ผู้ชนะครับรอบนี้ครับกวาดแชมป์ทุกรุ่นที่ลงมาแล้วนะ ฟิว ตามมาด้วย มาทิน โอ้ย2 3ยังไงหน้าเซ็ตไหม คู เปอร์ thank you ข้าว ตามด้วยน้องโปรด มีล้มนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรลูกๆมาเข้ามาให้จบนะเข้ามาให้จบนะ สู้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  สู้สู้ตามมาด้วยอีริกนะครับ ไหวไหมลูก ฮึบฮึบฮึบ ลุกเองเก่งมากเก่งมากตบมือให้ด้วยมาแล้วลูกมา ไม่เป็นไรนะครับ นิดหน่อยนะ เราล้มมากเท่าไหร่เราก็แกร่งมากขึ้นเท่านั้นนะลูกนะเป็นคูเล่